สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่าน คืนวันพุธ 12 กรกฎาคม 2566 กับเราสองคนนะคะ คุณแพรณทิประดา ดิฉันแนสที่คำพรค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะประเด็นในต่างประเทศที่ต้องจับตานะคะนั่นก็คือเรื่องของการมองของเจ้าหน้าที่ของเฟดหลายสาขาที่ต่างออกมาระบุบอกว่าเฟดเนี่ยใกล้ยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะคะท่ามกลางมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่นักลงทุนคาดหวังมากๆจากทางการจีนแล้วค่ะซึ่งส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งทะยานนะคะในค่ำคืนที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงวันนี้เวสเท็กซัสเองก็ดีหรือแม้กระทั่งในเบรนท์เองก็ดีราคานั้นพุ่งทะยานเหนือ70
ค่ะ
ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ซึ่งก็มีมุมมองว่าต่อจากนี้อีก 25 ปีความต้องการพลังงานของโลกใบนี้เนี่ยยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่องล่ะค่ะ
ค่ะ ส่วนบ้านเราวันนี้ตลาดหุ้นเองก็ติดลบไปเกือบ 6 จุดเลยนะคะ ปัจจัยการเมืองในประเทศนั่นเองที่ยังคงร้อนแรงกันอยู่
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆเรียกว่าเป็นโค้งสุดท้าย แต่กลายเป็นโค้งหักศอกคุณแพน เพราะว่าวันพรุ่งนี้จะมีการโหวตนายกละ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะ ปรากฏว่าทางกกต.ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญค่ะ เอาผิดคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายก ในเรื่องของการถือครองหุ้นสื่อ
ค่ะ
ITV นั่นเองนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันว่าตลาดเองจะรับรู้อย่างไร แล้วก็การเตรียมพร้อมต่างๆด้วยนะกลยุทธ์ต่างๆที่เราต้องเตรียมกันค่ะ
ค่ะ นะคะเรื่องนี้มีผลต่อแนวโน้มของค่าเงินบาทด้วยนะคะเดี๋ยวมาติดตามบทวิเคราะห์กันในช่วงเบรกที่2มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยซึ่งช่วงนี้เนี่ยถือว่ามีส่วนในการผลักดันเม็ดเงินฟันโฟลค่อนข้างมากนะคะแล้วก็เพิ่มความคาดหวังมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับทิศทางการเติบโตของเศรษฐกิจจีนแล้วค่ะเห็นทีทางด้านของประธานาธิบดีสี จิ้นผิงนั้นจะยอมรับแล้วนะคะว่าเศรษฐกิจถ้าโตเพียงแค่ในประเทศไม่สามารถที่จะพยุงให้สามารถกลับมาเติบโตได้อย่างร้อนแรงเหมือนเก่าล่าสุดค่ะทางด้านของสถานีโทรทัศน์ CCTV จึงมีการรายงานนะคะระบุบอกว่าประธานาธิบดีสี จิ้นผิงผู้นำของจีนได้กล่าวในการประชุมการปฏิรูปเชิงลึกร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลระบุบอกว่าจีนนั้นจำเป็นต้องเปิดเศรษฐกิจในขอบข่ายที่กว้างมากขึ้นมุ่งเน้นไปที่การให้ความร่วมมือกับต่างชาติในหลายๆด้านทั้งด้านการค้าการลงทุนด้านนวัตกรรมทางการเงินพร้อมกันนี้เรียกร้องให้มีการปรับปรุงการกำกับดูแลด้านการใช้พลังงานควบคุมการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นผลักดันนะคะให้จีนปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนเป็นศูนย์ภายในปี 2603 ค่ะและในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะจีนพยายามที่จะโน้มน้าวนักลงทุนต่างชาติให้เข้ามาลงทุนในประเทศมากยิ่งขึ้นหลังจากสัญญาณเศรษฐกิจของจีนในการเติบโตด้านเศรษฐกิจนั้นฟื้นตัวได้อย่างอ่อนแรงแม้ว่าจีนประกาศยกเลิกนโยบายโควิดเป็นศูนย์ค่ะซึ่งในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทางการจีนก็เพิ่งมีการออกมาตรการสนับสนุนตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่อ่อนแอลงด้วยการขยายระยะเวลาในการปล่อยกู้ให้กับบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่างๆล่ะค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าต้องเอาใจช่วยจีนนะคะในการเร่งเครื่องกระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีความท้าทายเกิดขึ้นเพราะว่ามาตรการต่างๆที่จีนออกมาอย่างเช่นการควบคุมโลหะในการส่งออกเพื่อผลิตชิปไม่ได้กระทบแค่อเมริกาค่ะคุณแพงคุณผู้ชมคะปรากฏว่าหลายประเทศเองก็กังวลใจเรื่องนี้รวมถึงญี่ปุ่นด้วยนะคะดังนั้นเพื่อเตรียมความพร้อมค่ะล่าสุดญี่ปุ่นเดินหน้ากระชับความสัมพันธ์กับอาเซียนนะคะเพื่อที่จะ
ค่ะ อือฮึ
ป้องกันภาวะติดขัดด้านห่วงโซ่อุปทานค่ะสำนักข่าวนิเกอิเอเชียรายงานนะคะระบุว่าญี่ปุ่นและอาเซียนวางแผนจัดประชุมด้านความมั่นคงทางเศรษฐกิจค่ะเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านห่วงโซ่อุปทานสำหรับวัตถุดิบสำคัญและรับมือกับการบีบบังคับทางเศรษฐกิจจากประเทศต่างๆอย่างเช่นจีนต่อการบังคับด้านเศรษฐกิจหลังจากที่จีนนั้นเตรียมควบคุมการส่งออกที่สำคัญในการผลิตชิป โดยญี่ปุ่นนะคะเตรียมใช้โอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่ายที่การประชุมสุดยอดในเดือนธันวาคมยกระดับความสัมพันธ์ไปสู่พันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุม โดยนายโยชิมาสะฮายาชิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นเดินทางไปเยือนกรุงจาการ์ตาเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเพื่อร่วมประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนตั้งเป้านะคะที่จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการขยายความร่วมมือของญี่ปุ่นกับอาเซียนก่อนถึงการประชุมสุดยอดอาเซียนในเดือนกันยายนนี้และการประชุมในเดือนธันวาคมนี้ค่ะพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมอื่นๆของญี่ปุ่นได้รวมถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และไทยด้วยนะคะซึ่งปัจจุบันญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์กับอาเซียนรวมถึงสหภาพยุโรปหรือว่า EU อิตาลีและอีกหลายประเทศเลยค่ะ
ถือเป็นความพยายามของอีกหลากหลายประเทศเลยนะคะในการที่จะดูแลด้านห่วงโซ่อุปทานเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเกิดภาวะติดขัดแล้วก็ส่งผลทำให้เงินเฟ้อเนี่ยขยับตัวสูงขึ้นนะคะพอพูดถึงเงินเฟ้อนะคะปัญหาที่มากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของราคาอาหาร
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะประเทศหลายๆประเทศค่ะเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อในด้านของราคาอาหารที่ปรับตัวสูงขึ้นซึ่งทางด้านของธนาคารโลกนั้นคาดการณ์ว่าอาจจะส่งผลนะคะทำให้มีคนอดอยากมากยิ่งขึ้นในระยะเวลา1ทศวรรษต่อจากนี้แหละค่ะโดยทางด้านของธนาคารโลกนะคะเปิดเผยรายงานความคืบหน้าด้านความมั่นคงทางอาหารประจำเดือนกรกฎาคมระบุบอกว่าเงินเฟ้อจากราคาอาหารภายในประเทศนั้นยังอยู่ในระดับสูงทั่วโลกอ้างอิงข้อมูลเงินเฟ้อจากราคาอาหารระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมของปีนี้แสดงให้เห็นว่าเกือบทุกประเทศในกลุ่มประเทศรายได้ต่ำและปานกลางเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อในระดับสูงซึ่งเงินเฟ้อสูงกว่า 5% เนี่ยนะคะส่งผลทำให้ประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือแอฟริกาอเมริกาเหนือลาตินอเมริกาเอเชียใต้ยุโรปและก็เอเชียกลางไม่เว้นแม้กระทั่งประเทศที่มีความร่ำรวยนะคะก็ได้รับผลกระทบจากราคาอาหารที่ปรับตัวสูงขึ้นด้วยค่ะโดยมีการประเมินสถานการณ์จากทางด้านของธนาคารโลกระบุบอกว่า ในช่วงณวินาทีปัจจุบันมีประชากรโลกมากถึง 1,000 ล้านคน หรือ 1 ใน 8 คนเผชิญความยากลำบากและมีโอกาสในการเข้าถึงอาหารได้จำกัดเต็มทีนะคะ ซึ่งก็มีการระบุค่ะบอกว่าประเทศที่เผชิญเงินเฟ้อจากอาหารรุนแรงที่สุดในเดือนพฤษภาคมนั้น เมื่อเทียบเป็นรายปีนะคะ ก็คือทางด้านของเวเนซุเอลาค่ะอยู่ที่ 450% นะคะ อันนี้ก็เป็นการจัดอันดับ 10 อันดับนะคะ ที่ธนาคารโลกระบุว่าเป็นประเทศที่เผชิญเงินเฟ้อจากราคาอาหารรุนแรงที่สุด 2 ก็คือเลบานอน 3 คืออาร์เจนตินานะคะ ส่วนลาวเนี่ยเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ติด 10 อันดับแรกของโลกค่ะ
ค่ะ
และไทยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดี ไทยเนี่ยเผชิญอัตราเงินเฟ้อด้านอาหารอยู่เพียงแค่ระดับ 4% ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
จากธนาคารโลกนะคะกลับมาที่แวดวงธนาคารในบ้านเรากันบ้างค่ะงานยาแห่งปีจะเริ่มขึ้นในวันศุกร์นี้แล้วนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ค่ะ
วารสารการเงินธนาคารจัดพิธีมอบรางวัล Money and Banking Award 2023 ค่ะโดยทางนายสันติวิริยะรังสฤษดิ์ประธานบรรณาธิการวารสารการเงินธนาคารจะจัดพิธีมอบรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award 2023 นะคะซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศที่วารสารการเงินธนาคารจัดขึ้นเป็นปีที่ 16 ค่ะมอบให้กับผู้บริหารธนาคารสถาบันการเงินรวมไปถึงองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่และบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่มีผลประกอบการยอดเยี่ยมค่ะจัดกันวันศุกร์นี้นะคะวันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม 2566 เวลา 14 น.ณ ห้อง Regency Ballroom ชั้น 5 โรงแรมไฮแอทเรเจนซี่กรุงเทพสุขุมวิทโดยมีดร.เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลค่ะสำหรับรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award 2023 นะคะประกอบไปด้วย 7 สาขารางวัลค่ะรวมทั้งหมด 52 รางวัลดังนี้รางวัลนักการเงินแห่งปี 2565 รางวัลธนาคารแห่งปี 2566 รางวัลธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี 2566 รางวัลบริษัทยอดเยี่ยมแห่งปี 2566 รางวัลบริษัทหลักทรัพย์ยอดเยี่ยมแห่งปี 2566 รางวัลกองทุนยอดเยี่ยมแห่งปี 2566 และรางวัลบูธสวยงามยอดเยี่ยมงานมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ 23 MoneyExpo 2023 Bangkok ค่ะ
รอติดตามกันได้นะคะ เรามีถ่ายทอดสดค่ะผ่านทางโซเชียลนะคะ Money and Banking Channel นะคะ ทาง YouTube Live แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของการเงินธนาคารละค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามนะคะ World Roundup ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของบริษัทจดทะเบียนต่างๆทั่วโลก แล้วพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาวางแผนการลงทุนในทองคำกันค่ะ
บริษัท International Business Machine หรือ IBM กำลังพิจารณาการใช้ชิปปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence Unit ที่ออกแบบภายในองค์กร เพื่อสร้างความได้เปรียบด้านการแข่งขันในการลดต้นทุนช่วยประหยัดพลังงาน ให้บริการ Cloud Computing ใหม่ Watsonx ที่เปิดให้บริการในสัปดาห์นี้ บริษัท Apple เปิดตัวร้านค้าออนไลน์ในรูปแบบมินิโปรแกรมบนแอปพลิเคชัน WeChat แพลตฟอร์มรับส่งข้อความที่ใหญ่ที่สุดของจีน ซึ่งมีผู้ใช้มากกว่า 1.2 พันล้านคน ของบริษัท Tencent ในประเทศจีน มุ่งเป้าขยายช่องทางการค้าปลีกในจีน ตลาดที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของ Apple ผู้ใช้สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ Apple รวมถึง iPhone 14 รุ่นล่าสุด และยังได้รับสิทธิ์จัดส่งฟรีหรือเลือกจ่ายเพิ่มเพื่อการจัดส่งด่วนภายใน 3 ชั่วโมง ศาลแขวงเมืองซานฟรานซิสโกของสหรัฐมีคำวินิจฉัยว่าบริษัท Microsoft สามารถเดินหน้าแผนซื้อกิจการบริษัท Activision Blizzard ผู้ผลิตวิดีโอเกมรายใหญ่ของสหรัฐ ถือเป็นการปฏิเสธคำร้องของคณะกรรมาธิการการค้าของรัฐบาลกลางสหรัฐหรือ FTC ที่ต้องการให้ศาลระงับข้อตกลงมูลค่า 6.9 หมื่นล้านดอลลาร์ ระหว่าง Microsoft และ Activision เป็นการชั่วคราว จากมีความกังวลเรื่องการผูกขาดตลาดและให้เวลา FTC จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ในการอุทธรณ์คำวินิจฉัยดังกล่าว จางผิงอันกรรมการบริหารและ CEO ของหัวเว่ยคลาวด์เปิดตัวนวัตกรรมใหม่ผ่านกู่โมเดล 3.0 และบริการข่าว Ascend AI ระหว่างการบรรยายในงานประชุมนักพัฒนาของหัวเว่ย โมเดลนี้สามารถใช้ประโยชน์จากชุดข้อมูลขนาดใหญ่และอัลกอริทึมการเรียนรู้ของเครื่องจักร พร้อมที่จะปฏิวัติการประยุกต์ใช้งาน AI ในเชิงอุตสาหกรรม อาทิการพยากรณ์สภาพอากาศ การพัฒนายา การระบุจุดบกพร่องในรถไฟ และอุตสาหกรรมเหมือง มุ่งสู่การยกระดับอุตสาหกรรมด้วยเทคโนโลยี AI
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ มาติดตามทิศทางของราคาทองคำกันบ้างนะคะหลังจากช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
เริ่มมีกระแสการคาดการณ์ว่าเฟดใกล้จะยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะคะ ส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นเริ่มมีการขยับถีบตัวสูงขึ้น ดังนั้นวันนี้เราจะมาประเมินสถานการณ์ค่ะว่าแนวโน้มของราคาทองคำนั้นจะสามารถไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณวรุษรุ่งขำค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Future ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวรุษค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนสวัสดีครับคุณแนทครับ
สวัสดีค่ะ คุณนรุตคะคำถามแรกเลย ต้องถามตรงๆเลยว่าตอนนี้เราคิดว่ามันเร็วไปหรือเปล่า กับการที่เราบอกว่าดอกเบี้ยของเฟดนั้นน่าจะยุติวงจรขาขึ้นแล้ว เพราะว่าเราเห็นเจ้าหน้าที่เฟดหลายสาขาออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ
ครับต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับกระแสข่าวนะครับก็คือถ้าบรรดาเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐมีการส่งสัญญาณหรือแสดงท่าทีเกี่ยวกับการยุติการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตลาดก็จะเชื่อในลักษณะดังกล่าวครับแต่ถ้าเฟดสาขาเริ่มเปลี่ยนท่าทีนะครับเป็นการคุมเข้มนโยบายการเงินหรือว่าเป็นการส่งสัญญาณเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อตลาดก็จะมีการปรับการคาดการณ์ครับว่าเฟดก็อาจจะไม่ยุติก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าทิศทางของอัตราดอกเบี้ยหรือ การส่งสัญญาณของประธานเฟดเนี่ยขึ้นอยู่กับการรายงานหรือการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐโดยเฉพาะทิศทางเงินเฟ้อนะครับถ้าเงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลง ตลาดจะเชื่อครับว่าสุดท้ายแล้วเฟดก็จะมีการชะลอการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าหยุดขึ้นดอกเบี้ยนะครับหรือว่าในอนาคตถ้าเศรษฐกิจเกิดมา drop ตัวลงหรือเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยธนาคารกลางสหรัฐเองก็จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงภายในปีหน้าก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันครับ
ค่ะ นอกเหนือจากปัจจัยด้านอัตราดอกเบี้ยแล้วเรายังพอมีสถานการณ์อะไรที่เราต้องติดตาม แล้วก็อาจจะมีผลทำให้ทิศทางราคาทองคำนั้นขยับไปต่อได้อีกบ้างคะ
ครับต้องบอกว่าข้ามมาในฝั่งจีนครับเราจะเห็นว่าภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งจีนมีสัญญาณของการชะลอตัวลงนะครับหลังจากจีนเปิดเผย CPI และ PPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงครับ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายฝ่ายมีการคาดการณ์เพิ่มมากขึ้นครับว่าทางการจีนเองจะมีการประกาศในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาทั้งรูปแบบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการเงินแล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังนะครับในเดือน กรกฎาคมนี้นะครับจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี คณะกรรมการบริหารพรรคคอมมิวนิสต์ด้วยนะครับก็มีการคาดการณ์ว่าการประชุมดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีการออกมาประกาศในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ รวมทั้งอาจจะมีการออกมาเรียกความเชื่อมั่นโดยมีการประกาศมาตรการหรือเครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งนโยบายการเงินและก็นโยบายการคลังเรียกความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มการเติบโตหรือการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนได้ครับถ้ามีมาตรการในลักษณะดังกล่าวออกมาจริงนะครับ YLG มองว่าค่าเงินหยวนของจีนน่าจะมีแนวโน้มกลับมาแข็งค่าขึ้นตามความคาดหวังว่าเศรษฐกิจในฝั่งจีนจะมีสัญญาณของการเติบโตมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้ถ้ามีเม็ดเงินหรือมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ถูกอัดหรือถูกเติมเข้ามายังระบบเศรษฐกิจนะครับปริมาณเงินที่ฟูขึ้นก็น่าจะมีเม็ดเงินบางส่วนครับไหลเข้ามายังตลาดทองคำก็น่าจะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้เหมือนกันครับ
ค่ะ จากปัจจัยที่คุณวรุษบอกมานะคะ ทั้งจากมาตรการกระตุ้นของจีน แล้วก็เงินเฟ้อสหรัฐ ถ้าเรามองกรอบความเคลื่อนไหวทองคำตอนนี้รวมถึงกลยุทธ์ในการลงทุนค่ะ มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ครับต้องบอกว่าราคาทองคำนะครับในวันนี้เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาทำระดับสูงสุดเหนือบริเวณ 1,934 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นไฮหรือเป็นระดับสูงสุดของ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำเนี่ยเริ่มเป็นบวกมากขึ้นครับดังนั้นจึงแนะนำหาจังหวะเข้าซื้อครับถ้าทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้ 1,918 1,902 เหรียญ 1,902 เหรียญเนี่ยเป็นระดับต่ำสุดหรือเป็นโลของทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถ้าไม่หลุดจะทำให้ภาพของทองคำเป็นบวกมากยิ่งขึ้นครับทางนี้เนี่ยเรามองเป้าหมายที่ทองคำอาจจะขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ต่อบริเวณ 1,958 1,947 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ถ้าราคาขยับหรือปรับตัวเข้าใกล้ในส่วนของโซนดังกล่าว ในระยะสั้นอาจจะต้องทยอยแบ่งทองคำออกขาย เพราะอย่าลืมว่ายังไงก็ตามเถอะสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดก็ยังมีแนวโน้มที่จะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 25 basis point ดังนั้นแล้วในระยะสั้นเรายังเห็นการที่เฟดจะยังคงขึ้นดอกเบี้ยได้ต่อนะครับ ก็น่าจะทำให้ทองคำยังปรับขึ้นได้ไม่ไกลครับ
มองในรูปของค่าเงินบาทกันบ้างค่ะ ช่วงนี้เงินบาทค่อนข้างผันผวนนะคะ จากปัจจัยภายในประเทศเอง เราประเมินสถานการณ์ค่าเงินบาทที่มีผลต่อทิศทางราคาทองคำยังไงบ้างคะ
ครับต้องบอกว่าสถานการณ์การเมืองที่ผันผวนนะครับทำให้ค่าเงินบาทจากที่มีการแข็งค่าอยู่นะครับ ก็กลับมาอ่อนค่าอย่างชัดเจน เราจะเห็นว่าค่าเงินบาทเนี่ยเคยแข็งค่าในช่วงวัน2วันนี้ไปที่ระดับ 34 บาท 60 สตางค์นะครับ แต่พอสถานการณ์การเมืองในประเทศมีความผันผวนค่อนข้างมาก เราจะเห็นว่าพอบ่ายๆเย็นๆเนี่ยค่าเงินบาทก็มีการอ่อนค่ากลับมาเคลื่อนไหวใกล้กับระดับ 35 บาทต่อดอลลาร์หรือแถวๆระดับ 34 บาท 95 96 สตางค์เลยนะครับ แนวโน้มของค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่าขึ้นมา จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกต่อราคาทองคำในประเทศครับ ดังนั้นถ้าราคาทองคำในประเทศอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมานะครับ แล้วสถานการณ์การเมืองในประเทศยังไม่นิ่ง เงินบาทยังอ่อนค่าได้ต่อ นักลงทุนในฝั่งทองคำเนี่ยอาจจะได้อานิสงส์จากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าอีกเด้งหนึ่งนะครับ YLG เลยให้แนวรับในส่วนของการเข้าซื้อสำหรับทองไทย เอาไว้ที่ระดับ 31,750 31,450 บาทต่อบาททองคำครับ เป็นโซนเข้าซื้อแล้วก็ในส่วนของโซนขายทำกำไรเนี่ยประเมินไว้ในโซนระดับ 32,400 ถึงระดับ 32,650 บาทต่อบาททองคำครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นแนวโน้มของราคาทองคำที่ตอนนี้เริ่มมีการฟื้นตัวนะคะ และแนวโน้มของการที่จะขยับอยู่ในกรอบขาขึ้นเนี่ยก็เริ่มดูดีขึ้น ดังนั้นก็เลยต้องมาประเมินละค่ะหาปัจจัยที่ใช่สนับสนุนทิศทางการไปต่อของราคาทองคำนะคะ
ค่ะ
ส่วนกรอบการเคลื่อนไหวก็เอาไว้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนสำหรับคุณผู้ชมทั้งในระยะสั้นกลางยาวด้วยแหละค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ายังมีความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ช่วงนี้มาดูกระแสที่มาแรงที่สุดในยุคนี้นะคะ พูดถึงยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดทางปตท.ค่ะ ยกทัพนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้านะคะ มาโชว์ในงาน Fast Auto Show Thailand and EV Expo 2023 ค่ะ
จบลงไปแล้วสำหรับงาน Fast Auto Show Thailand and EV Expo 2023 งานมหกรรมงานแสดงรถยนต์ยิ่งใหญ่ที่สุดช่วงกลางปี เมื่อวันที่ 5-9 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งในปีนี้จัดแสดงรถพร้อมจำหน่ายครบ 3 segment ได้แก่รถยนต์ใหม่ป้ายแดง มีแบรนด์ชั้นนำจากญี่ปุ่น จีน ยุโรป และรถยนต์ใช้แล้วจากผู้ประกอบการที่ได้มาตรฐาน ผ่านการคัดเลือกจากผู้จัด และโซนใหม่รถยนต์ไฟฟ้ามาจัดแสดงและจำหน่ายเอาใจสายรักสิ่งแวดล้อม กลุ่มปตท.ในฐานะผู้นำด้านพลังงานสะอาดรูปแบบใหม่แห่งอนาคต ได้รวบรวมนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้ามาจัดแสดงภายในงาน เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ มุ่งสู่เป้าหมายการบรรลุการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero ในปี 2050 ตามหลักการ 3P P ที่ 1 Pursuit of Lower Emissions เร่งปรับกระบวนการผลิตและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการ P ที่ 2 Portfolio Transformation เร่งเปลี่ยนแผนการลงทุนสู่ธุรกิจใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมพลังงานทดแทน พัฒนานวัตกรรมการจัดเก็บพลังงานรถไฟฟ้าแห่งอนาคต และ P ที่ 3 Partnership with Nature and Society เร่งปลูกป่าเพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศด้วยวิธีธรรมชาติ ร่วมกับบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน และบริษัทอรุณพลัสจำกัด จึงรวบรวมนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้ามาจัดแสดงภายในงาน อาทิระบบกักเก็บพลังงานจาก Nuovo Plus แพลตฟอร์มบริการเช่ารถไฟฟ้าผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือจาก EVMe PTT EV Charger สาธิตการให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าแบบครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศจาก On Ion บริการสลับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบไม่ต้องรอชาร์จจาก Swap and Go และ OR ได้เตรียม EV Station Plus จำลองสถานีบริการชาร์จยานยนต์ไฟฟ้า และบริการเครื่องดื่มจากคาเฟ่อเมซอนฟรีให้แก่ผู้เข้าชมบูธกลุ่มปตท.สะท้อนแนวทางในการดำเนินธุรกิจ สานต่อศักยภาพด้านธุรกิจพลังงานรูปแบบใหม่ของกลุ่มปตท.เพื่อรองรับและผลักดันการเปลี่ยนผ่านจากรถยนต์น้ำมันไปสู่ยุคแห่งยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต
ถือเป็นการเดินหน้านะคะในการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานให้กับประเทศไทยค่ะ สู่ยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคตนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของประกันกันบ้างนะคะ
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยเวลาไปทำประกันนะคะ เป็นรูปแบบของประกันภัยในออนไลน์ บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการการันตีนะ แล้วก็ไม่ได้มีความน่าเชื่อถือนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของสมาคมประกันวินาศภัยไทยก็เลยออกมาเตือนค่ะ ประชาชนควรตรวจสอบก่อนซื้อกรมธรรม์นะคะ หรือว่าประกันภัยออนไลน์ค่ะดร.สมพรสืบถวิลกุลนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยเปิดเผยว่าจากกรณีที่มีบริษัทประกันภัยต่างชาติ ขายประกันภัยสัตว์เลี้ยงผ่านช่องทางออนไลน์ โดยไม่มีใบอนุญาตเป็นตัวแทนหรือนายหน้าประกันวินาศภัย และมีประชาชนเข้ามาซื้อเป็นจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนจากการเคลมประกันภัยดังกล่าวนะคะทางสมาคมไม่ได้นิ่งนอนใจหรือเพิกเฉยต่อการกระทำในลักษณะเช่นนี้ค่ะได้มีการตั้งคณะทำงานที่จะมาศึกษาแนวทางในการแก้ปัญหาให้ครอบคลุมทุกมิติเพื่อให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมและถูกต้องตามกฎหมายพร้อมแนะนำประชาชนในการศึกษาข้อมูลการทำประกันภัยให้ละเอียดรอบคอบก่อนการตัดสินใจซื้อค่ะหนึ่งเลยนะคะต้องซื้อประกันภัยผ่านบริษัทประกันภัยที่ได้รับใบอนุญาตการประกอบธุรกิจประกันภัยในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นบริษัทไทยหรือบริษัทต่างชาติที่จดทะเบียนและได้รับใบอนุญาตการประกอบธุรกิจประกันภัยในประเทศไทยเท่านั้นเพื่อคุ้มครองในเรื่องของสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายไทยนะคะและ2ค่ะซื้อประกันภัยผ่านตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัยที่ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคปภ.ในการจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยก็ขอให้ได้เรียกเอาใบเสร็จรับเงินนะคะและกรมธรรม์ประกันภัยเพื่อเป็นหลักฐานทุกครั้งเพื่อช่วยให้ได้รับความคุ้มครองตามสัญญาประกันภัยอย่างครบถ้วน และ 3 ค่ะกรณีตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัยที่มีการกล่าวอ้างถึงบริษัทที่รับประกันภัยให้มีการตรวจสอบบริษัทรับประกันภัยผ่านตัวแทนหรือนายหน้าที่ขายประกันนั้นๆอยู่ในสังกัดและเป็นคู่สัญญากับทางบริษัทดังกล่าวจริงหรือไม่ซึ่งคุณผู้ชมเองสามารถตรวจสอบรายชื่อบริษัทประกันภัยที่ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันภัยในประเทศไทยได้ที่เว็บไซต์กูรูประกันภัยนะคะหรือเว็บไซต์ของสมาคมประกันวินาศภัยไทยได้ค่ะตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะต้องย้ำเตือนกันเพราะว่าต้องยอมรับเวลาเล่นสื่อโซเชียลตอนนี้คุณแพนโฆษณาเยอะมากพวกนี้จะมีการยิง
อืม ใช่ค่ะ
ad ด้วยซึ่งต้องย้ำกันว่าประกันภัยเนี่ยคนที่จะขายเราได้ต้องมีใบอนุญาตหรือเพื่อความมั่นใจก็อย่างที่บอกไปเช็คทางเว็บไซต์ก่อนน่าจะดีที่สุดค่ะ
อา อืม ค่ะ ใช่ค่ะบางครั้งบางทีนะคะในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะครอบครัวเนี่ยมักจะนิยมมีสัตว์เลี้ยงมากยิ่งขึ้นมันก็เปิดช่องทางนะคะในการที่จะมาหลอกลวงหรือว่าอาจจะมีจำนวนผู้ที่ได้รับความเสียหายมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ต้องดูแล้วก็ตรวจสอบให้แน่ชัดกันก่อนละค่ะ
อืม ค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ